สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ก่อนที่จะออกไปข้างนอกค่ะ แสนดีก็จะมาแนะนำตัวนี้เลย นี่ มองเห็นกันไหมคะ เป็น บี บี Deoxy Arbutin Cream นะคะ เอส พี เอฟ หกสิบ ก็คือมีช่วยกันแดดได้ด้วยเนาะ นี่นะคะ วันนี้ก่อนออกบ้านของเรานะคะ ก็จะมาโบกครีมกันนิดนึงค่ะ ซึ่งปกติเราจะทาครีมกันแดดแล้วก็ครีมทั่วไปนะคะ ที่แขน วันนี้เราจะมาลองใช้ตัวนี้กันดูนะคะ มันเลิศอยู่นะ จะบอกให้ สีที่เลือกนี่นะคะ เป็นสีบราวน์นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้แบบ เอ่อ เนียน ผิวเนียนมาก หมายถึงว่ามันเข้ากับสีผิวเรา นี่นะคะ เนื้อครีม เนื้อครีมจะออกเป็นสีครีมครีมเลยอะ ครีมไข่นะ เอาล่ะ ก็เนี่ยค่ะ ปกติเนี่ย แสนดีจะเป็นมนุษย์โบกครีมเยอะมาก นะ เนี่ยนะคะ ก็ทาไป เอ่อ ที่เลือกใช้ตัวนี้เนี่ยนะคะ เนื่องจากว่ามันซึมสู่ผิวเร็วมากเห็นปะ เมื่อกี้แขนดำกว่านี้อีกใช่ไหม นี่มันปรับสีผิวให้สว่างขึ้นด้วยนะ โดยที่เราไม่ต้องโบกไอตัวอะไรอะ ไอที่มันขาวๆอะ นั่นแหละ เนี่ยค่ะ มันซึมแล้วไม่เหนียวเหนอะหนะด้วย ดูได้เลย ช่วงนี้แขนแอบย้วยนะ ไม่ได้ออกกำลังเลย นี่นะคะ อือฮึ เปรียบเทียบกับสองข้างก็ได้อะ โอ๊ย ทำยังไงดี ทำนี้ก็ได้ เดี๋ยวนะคะ หาแสงก่อน เอาแสงความจริง นี่คือแสงความจริงนะคะ ข้างบนตัวนี้คือที่ทาแล้วจะขาวกว่าข้างล่าง เป็นไง เลิศอยู่นะ มันเลิศตรงที่เพื่อนข้า <laughs> บอกว่าลองใช้ดู มันแอบเลิศอยู่ คือวันไหนที่มีวันไหนที่ไม่มีเวลารีบๆนะคะ ลองดู มันเนียนอยู่นะ แล้วมันเร็วด้วยเห็นไหม มันไม่เหนียวเลยนะ แล้วถามว่าระหว่างวันมันเหนียวไหม ไม่เหนียวนะคะ เพราะว่าแอบลองใช้มาแล้ว เนี่ยเนี่ย ดูดิ ไม่เหนียวเลย ไม่เหนียวแล้วก็ไม่ทิ้งคราบนะคะ รับรองค่ะว่าตากฝนแล้วไม่ละลาย ซึ่งช่วงนี้หน้าฝนด้วยไม่ละลายแน่นอน แอบอยากบอกอะวันนี้ เปลี่ยนคอนแทคเลนส์อันใหม่ ดูตาใหญ่ไปปะ เนอะ ไม่ดีเลยอะ ตอนนี้สันนิติดใจคอนแทคเลนส์ของยี่ห้อ Lollipop อยู่นะคะ ขาวไปปะเนี่ย นี่ ปกติจะใส่ Muse M U Z E นะคะ แต่ว่ามันหาไม่ได้อะคือประเด็นตามันไม่ใหญ่ เลยชอบ มันไม่หลอก อันนี้มันเหมือนแบบถางลูกตาไว้อะซึ่งตาตัวเองก็โตอยู่แล้ว มันยาก นี่นะคะ วันนี้เราเปลี่ยนมาเป็นนานะ ไม่ปิ๊งอ่ะ มันไม่เลิศ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปโบกครีมกันต่อนะคะ แล้วเดี๋ยวออกไปข้างนอกไปเที่ยวกัน <laughs> วันนี้ก็มาแนะนำนะแล้วฝากไปด้วยค่ะ กับ บี บี Deoxy Arbutin นะคะ รับรองค่ะว่าสว่างกระจ่างใสกว่าเดิมแน่นอนกันแดดด้วย ไม่ได้ขายนะคะ แต่แอบใช้ดีเลยมาบอกต่อ ขาวจั๊วะ